สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีโหรานะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี สิบ นะคะ เป็นคำทำนายประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนาะนะคะ ตัวตนนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร สำหรับท่านที่รู้ตนของตัวเองเร็ว หรือว่าดวงชะตาพื้นดวงวาสนาดีนะคะ เข้มแข็งก็จะเริ่มนะคะ มีความ รู้หรือรู้ตัวรู้ตนหรือทิศทางของตัวเอง หาแนวทางนะคะ เกี่ยวกับงานเกี่ยวกับลู่ทาง เจอตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้วแล้วนะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะ ที่ยังไม่ทราบทิศทางของตัวเองหรือแนวโน้มของตัวเองนะคะ ว่าสิ่งใดที่เราควรเป็นควรทำนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ก็จะ ทราบแล้วว่าแนวโน้มหรือทิศทางของตัวเองควรจะต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตรมั่นคงนะคะ ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว เพราะฉะนั้นความหมาย สามสิบ ปีถึงจะมีครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นชาวลัคนามังกรราศีมังกรส่วนมากตอนนี้ก็จะเริ่มคิดแล้วว่าตัวเองจะไปในทางไหนนะคะ เท่าที่ผ่านมาถ้ามันยังไม่ใช่มันมีอุปสรรคเยอะแยะ ตอนนี้คุณต้องรู้แล้วนะคะว่านะคะ ชีวิตที่ผ่านมาต้องปรับเปลี่ยนนะคะ เชน แล้วก็เริ่มคุ้นคิดวางแผนนะคะ แล้วก็ไปในแนวที่ตัวเองถูกก็คือจะทราบในช่วงต้นเดือน พอ ปลายเดือนก็จะเริ่ม เขาเรียกว่าทำลุยเต็มสปีดนะคะ ต้นเดือนอาจจะสับสนสักนิดหนึ่ง แต่กลางเดือนปลายเดือนก็จะโอเคนะคะ หรือสำหรับลัคนาราศีมังกรบางท่านนะคะ ต้นเดือนก็จะยังหลั่นล้านะคะ ท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดทำบุญนะคะ มีความสุขกับคนรักครอบครัวคู่ครองนะคะ แล้วก็ยังทำงานไปด้วยก็มีนะคะสำหรับบางท่าน เพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยงานค่อนข้างเยอะ หรือว่าเป็นคนที่เป็นพวกประเภทนะคะ อดทนลุยกัดไม่ปล่อย งานไม่สำเร็จลุล่วงก็จะไม่เปลี่ยนนะ เพราะงั้นก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับบางท่านที่มีเกณฑ์นะคะ อยากปรับเปลี่ยนนะคะ ก็แนะนำในช่วงประมาณเดือนนี้นะคะ ประมาณสิ้นเดือนนี้มีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนนะคะ ลุยในสิ่งที่เราอยากทำนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าเริ่มวางแผนให้ตัวเองหรือวางแผนชีวิตตัวเองครอบครัวได้แล้วนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะงั้นก็คือนี่คือชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ก็จะเริ่มวางแผนนะคะ นะคะ แล้วก็ยันหนึ่งปีนี้เลย ก็คือเริ่มวางแผนอนาคต อย่างน้อยๆนะคะ ต้องเดือนนี้หรือว่าปีนี้แน่ๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร เพราะว่าเป็น ประเภทที่วางแผนนะคะนะคะ ไม่ค่อยทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงหรือนะคะทำอะไรที่ตัวเองไม่ได้วางแผนเนาะนะคะ มาดูในเรื่องงานนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมนี้เนาะ อย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ชาวมังกรเนี่ยงานก็ยังท่วมหัวบางท่านต้องหอบงานแม้ไปเที่ยวก็ยังไปทำนะคะ แต่ว่าในยุคใหม่เนี้ยนะคะก็คือชาวมังกรเนี่ย สื่อโซเชียลออนไลน์นะคะก็เรียนรู้แล้วทำแล้วเพราะงั้นก็สามารถทำได้ทุกที่นะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้งานมานะคะ หรืออยากรวยอยากสร้างฐานะสำหรับคนที่มีงานประจำแล้ว ก็อาจจะต้องหอบงานมาทำแล้วก็ทำงานเสริมนะคะ หรือทำงาน เอ่อเขาเรียกว่า homework ก็ได้ เพราะงั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่งานค่อนข้างจะเยอะนะคะ นะคะ ทั้งงานคนอื่น ทั้งงานตัวเรานะ แล้วก็บางทีไปเที่ยวก็ยังทำงานก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็โอเคตามนั้นนะคะสำหรับ กลางเดือนนะคะ เอ่อเป็นต้นไปงานก็ยังเยอะอยู่ แต่ว่าจะเริ่มเพลาๆในเรื่องงานเร่งด่วนหรืองานบางอย่างก็จะกลายเป็นงานประเภทที่เริ่มวางแผนนะคะ ก็เป็นงานที่ไม่ใช่งานที่ชาวบ้านชาวเมืองให้มาละ หรือไม่ใช่งานคนอื่นละ เป็นงานของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ลุยมาก็จะเริ่มคลี่คลายแล้วก็เริ่มวางแผนใหม่ในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ ถือว่าเป็นลู่ทางที่ดีนะคะ เพราะมีงานล้นงานทับหัวก็แล้วแต่ทั้งงานเก่างานใหม่ แต่คุณก็จะเคลียร์ได้ประมาณเดือนนี้นะคะ แล้วก็จะเริ่มวางแผนเดือนหน้าเป็นต้นไป เพราะฉะนั้นก็โอเค นะคะสำหรับเรื่องงานนะคะ งาน ของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ราศีอื่นนะคะหลั่นล้าบ้างอะไรบ้าง แต่มังกรนี่แม้แต่ไปเที่ยวก็ยังต้องทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนาะนะคะ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะ อาจจะมีบางท่านที่ จนป่านนี้ก็ยังหาแนวทางไม่เจอ ซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกเนาะประมาณเดือนนี้คุณก็จะเริ่มหาลู่ทางของคุณเจอแล้วนะคะ การเงินนะคะ บอกแล้วว่างานเยอะนะคะ เพราะงั้นเกณฑ์การเงินมาเป็นยังไงบ้าง ก็จะดูว่าเกณฑ์การเงินของชาวมังกรนะคะ ถ้าดูสัดส่วนนะคะ ก็จะไม่เท่างาน ความหมายของอาจารย์หมายถึงอะไร ก็หมายความว่างานของคุณนั้นเยอะกว่านะคะ แต่สัดส่วนเงินที่ได้อาจจะน้อยกว่านะคะ แต่ว่าอย่ากลัวนะคะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นคนที่ต้องลุยต้องทำไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมันได้มาทีหลังนะคะ เพราะงั้นความหมายคือทำงานเยอะแต่ได้เงินอาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อ นี่คือความหมาย เพราะงั้นก็อย่าท้อนะคะ เพราะงั้นสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดมันคือประสบการณ์ แล้วมันก็จะส่งผลในรูปแบบของความสำเร็จนะคะ แล้วก็ตัวเงินชัดเจน เพราะฉะนั้นไม่ว่าสิ่งอะไรที่เราลงทุนไปหรือทำไป มันก็คือ เป็นอะไรที่เดี๋ยวจะตอบเขาเรียกตอบกลับมาในช่วงกลางเดือนหรือปลายเดือนแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลุยไปเถอะค่ะ มีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยนะ หรือไม่ก็ในช่วงต้นเดือนนะคะ มีเกณฑ์การจับจ่ายใช้สอยนะคะ เยอะไปหน่อย เพราะงั้นกลางเดือนก็เลยโอเค ก็เลยต้องเข้าเต็มๆ เพราะงั้นก็เริ่มเริ่มวางแผนแล้วเฮ้ยไม่ใช่ละ เงินจ่ายไปเยอะแล้ว เพราะงั้นก็เลยกลายเป็นชาวมังกรก็เลยเริ่มระแวดระวังขึ้นนะคะ ก็คือกลายเป็นว่า เอ่อเริ่มระมัดระวังในช่วงปลายเดือน เพราะงั้น เอ่อชาวมังกรเขาจะมีลิมิตของเขานะคะ ว่าเขาตั้งต้นไว้เท่านี้นะคะ เดือนนี้นะคะ ใช้จ่ายเงินเท่านี้ เอาไว้เที่ยวเท่านี้ เพราะฉะนั้น เอ่อนี่คือสภาพของหรืออุปนิสัยนะคะ เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์นะคะ ก็คือไม่ค่อย ไม่ค่อยจะจับจ่ายใช้สอยโอเวอร์สักเท่าไหร่ เพราะงั้นก็ไม่น่าห่วงเนาะนะคะ แต่อย่างที่อาจารย์บอกไว้ต้นเดือนมีเกณฑ์จับจ่ายใช้สอยเงินมากหน่อย แต่ปลายเดือนชาวมังกรก็เก็บเต็มๆนะคะ ไม่มีเงิน เขาเรียกว่าวางแผนเงินต่อไปแล้วเงินก็ไม่ออกแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ บริหารจัดการให้ดีนะคะ นะคะ การเงินถือว่าไปได้หมุนได้สะพัดได้นะคะ ก็ไม่ไม่ขาดเนาะนะคะ ความรัก เป็นยังไงบ้างนะคะ เอ่อ ในช่วงที่ผ่านมาถือว่าถือว่า เป็นอะไรที่ขัดแย้งมากนะคะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ แต่สำหรับเดือนนี้ถือว่าเป็นอะไรที่นะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดี เพราะงั้น ช่วงนี้นะคะ เราเป็นคนที่หัวแข็งนะคะ ในมุมมองของ ของราศีมังกร เพราะงั้นคุณก็ต้องมีความอ่อนบ้าง ยืดหยุ่นบ้างนะคะ อย่าปะทะบ้างนะคะ และอีกอย่างหนึ่งในมุมมองของอาจารย์ก็คือ อาจจะได้คลายเครียดไปเที่ยวไปรีแลกซ์คุณก็เลยโอเคนะคะ หมายถึงว่าคุณก็เลยไม่เครียดเท่าไหร่ มีแนวโน้มมีความสุข มีมีอ่าได้ผ่อนคลาย ก็กลายเป็นว่าเรามีความสุขดี เราก็เลยไม่เครียดมากนะคะ เพราะงั้นก็โอเคนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคุยนะ ช่วงต้นเดือนเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คุยไว้นะคะ แต่อาจจะยังไม่เปิดเผยนะคะ แล้วก็เกิดว่าถ้าเกิดว่าผ่านไปเดือนสองเดือนนี้นะคะ ก็ยังคุยอยู่ ก็ยังโอเค ก็ถามว่าคุยไปได้ถึงจะผ่าน ถึงจะจริงจังได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ผ่านเดือนนี้ก็ถือว่าไม่จริงจัง หรือจริงจังยังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ยาวๆนะคะ อย่าเพิ่งมั่นใจอะไรมากไปเนาะนะคะ โชคลาภ หรือว่าลาภลอยนะคะ สำหรับคน มังกรโชคลาภหรือว่าลาภลอยนะคะ ก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะ ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมีดวงเสี่ยงโชคเป็นนักเสี่ยงเป็นนักลงทุน เล่นหุ้นนะคะ อาจารย์ก็แนะนำเลยช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ แล้วก็เป็นช่วงต้นเดือนก็มีเกณฑ์ฝันมีเกณฑ์มีเซนส์นู่นนี่นั่นอ่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน พอกลางเดือนถึงปลายเดือนค่อยเสี่ยงเนาะ เพราะ แล้วก็รวมทั้งนะคะผู้ที่มีเกณฑ์นะคะ หุ้นเก็งกำไรนะ ก็มีเกณฑ์เสี่ยงได้ในช่วงปลายเดือน กลางเดือนถึงต้นถึงปลายเดือนเช่นเดียวกัน ถือว่าดีนะคะ มีเกณฑ์มีโชคมีลาภ เพราะงั้นก็ถ้าเกิดว่าใครพอมีพื้นดวงดีๆอยู่บ้างก็เสี่ยงไปเนาะ แต่สำหรับใครที่นะคะ ไม่ค่อยมีโชคทางด้านนี้เท่าไหร่ก็อาจารย์ก็แนะนำนะคะ อันนี้ลุยงานดีกว่าเนาะ สมองสองมือนะคะ แล้วก็คิดลุยทำนะคะ หรือถ้าอยากเสี่ยงบ้างก็เล็กๆน้อยๆก็ได้ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะปีใหม่ทั้งที ยังไงก็มีโอกาสกันทุกคน แต่ว่าโชคแต่ละคนมากน้อยต่างกันไปเนาะคะนะคะ มาดูในด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพข้อสุดท้ายนะคะ ชาวลัคนามังกรต้นเดือนถึงกลางเดือนก็มีเกณฑ์เดินทาง อาจจะอ่อนล้าเพลียนะคะ มีแนวโน้มจะพักผ่อนไม่เพียงพอ มีความเครียดนะคะ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีโดยไม่รู้สาเหตุก็ได้นะในช่วงต้นเดือน เพราะงั้นถ้าเกิดเป็นอะไรในช่วงต้นเดือนก็อาจจะแสดงว่ามันเป็นสภาวะของความเครียดหรือไม่รู้ตัว เพราะงั้นยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดต้องรีบหา ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาก็ต้องรีบหาหมอ หรือรีบรีบคลายเครียดให้ด่วนในช่วงต้นเดือน เพราะถ้าหากปล่อยไว้นะคะ เอ่อ โรคนั้นอาจจะเรื้อรังยาวนานได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเราต้องรีบรักษาให้หาย เพราะถ้าเกิดปล่อยไว้นะคะ กลางเดือนถึงปลายเดือน แสดงว่าเริ่มรักษายากนะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกนะคะ เกี่ยวกับ เอ่อ เคล็ดขัดยอก เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เส้นเอ็นนะคะ หรือคนในบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวนะคะ ทำให้มีปัญหาหรือเสียเงินเสียทองก็ได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะ เอ่อ เสริมดวงเกี่ยวกับสังฆทานยา โรงพยาบาลสงฆ์ไว้นะคะ ผ่อนหนักจะได้เป็นเบา แล้วก็สัมพันธ์โรคกระดูกเส้นเอ็นอย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อกี้ ก็คือแสดงว่าอย่าเครียดนะคะ ออกกำลังกายโดยการยืดเส้นนะคะ ก็จะช่วยนะคะ ในด้านปัญหาสุขภาพได้ และที่สำคัญนะคะ โควิดนี่ อันนี้พลาดไม่ได้ ก็คือต้องป้องกันนะคะ safety ร้อยสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้องล้างมือนะคะ ต้องป้องกันตั้งแต่ข้างนอกยันภายในบ้านเลย แล้วก็แนวโน้มคนในครอบครัวหรือบุตรหลานบริวารจะนำพาเชื้อโรคหรือโรคเข้ามาสู่เรา เพราะฉะนั้นนอกจาก safety ข้างนอกแล้วนะคะ เราก็ยังต้อง safety ภายในครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ติดนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ สุขภาพแข็งแรงเนาะนะคะ หมั่นดูแลสุขภาพข้อนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ ก็ไปได้นะคะ ส่วนเรื่องงาน งานเยอะงานแยะมากมาย เพราะงั้นลุยให้เต็มที่แล้วก็อย่าเครียดกับงานให้มากนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตขอให้มีความสุขนะคะ ฝากกดติดตามเพจอาจารย์ศรีโหราหรือ YouTube ช่องอาจารย์ศรีโหรานะคะ แล้วก็กลุ่มโหราวิวัฒน์ทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะ ถูกใจกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อประโยชน์สำหรับครัวคุณไว้อัปเดตนะคะ แล้วก็กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีนะคะ จากอาจารย์ศรีโหรานะคะ เพราะฉะนั้นติดตาม อี พี ต่อๆไปได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ